สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟวันนี้ก็มาหาเห็ดนะครับวันนี้วันที่2มิถุนายน2565ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาหาเห็ดนำอ้ายกรนะครับ มื้อนี้ให้กรเก็บเนาะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่2อิหยังก่อน
มิถุนา
2มิถุนายน2565ครับเข้ามากะพ้อดอกแรกแหกหมานครับพี่น้องครับเห็ดเผิ้งเหลือง เห็ดผึ้งเหลืองแกงหวานแกงอร่อยครับ เห็ดก่อแดงน้อยเห็ดน้ำหมากครับพี่น้อง มื้อนี้ให้กรเลาเก็บเด้อครับพี่น้องครับ เลาอยากเก็บ เลาคิดฮอดเห็ดหน่อยก่อน <laughs> อู้ทางที่เกิดหลายครับพี่น้อง
ดอก
เห็ดก่อแดง เห็ดละก่อแดงน้อยเห็ดน้ำหมากเนาะครับเนาะอันนี้มันดอกใหญ่แล้ว อันพี่น้องเพิ่นว่า เก็บไปหยังมันบ่หืนบ่พี่น้องเพิ่นว่านะครับเนาะไปพ้อเพิ่นอยู่ในป่า ก็เลยว่าเอามาต้มออกครับมาต้มน้ำหืนมันออกเนาะแล้วก็เมื่อวานก็เอามา ผัดน้ำมันหอยหน่อยก่อนใส่กุ้ง ผัดน้ำมันหอยใส่กุ้งก็แซ่บดีครับพี่น้องครับ ไปก่อน ถ้ามันก็สิมีแบบหืนๆแหน่นั่นนะครับพุ่นนี่ก่อนทั้งพุ่นเห็นดอกหนึ่งอยู่พู้นแม่นบ่แดงๆพุ่น แต่ว่าถ้าเราต้มโดนๆเมื่อวานตอนต้มครึ่งชั่วโมงครับมันก็ บ่หืนเนาะครับเนาะมันก็กินแซ่บคือเก่าครับ
โอ้1 2 3 4 5ดอก
เห็นแต่รอยเขาเจ้าเข้าไอ้ก่อน เขาเจ้าเคลียร์ไว้
มากลางคืน
น่าสิมากลางคืนแหละครับพี่น้อง ออกเป็นหมู่หน่อยก่อนเนาะ
โอเค ดอกใหญ่ๆ
ดอกมันใหญ่
ดอกใหญ่
ดอกตูมครับพี่น้องครับเห็ดก่อแดงดอกตูม เห็ดถ่านครับพี่น้องครับไปออกอยู่ในหัน ใส่บ่ได้ก่อนเอาไป ไหน
ไหน
เห็ดก้อน พ่อเห็ดหยัง
เห็ดถ่าน
เห็ดถ่าน พี่มาเอาดอกขาวๆพี่กันพี่เห็ดไข่ขาว มาเอาเห็ดไข่ขาว มาเอาเห็ดไข่ขาว
อันนี้ดอก ข้าวขาวมือ โอ้นี่ใช่ไหม
เออนี่ เห็ดไข่โพนเห็ดไข่ขาวครับ นี่ ดอกแรกของมื้อนี้ครับพี่น้อง
แข็งปกเลยเนาะ
นี่ครับดอกหนึ่งครับ ใต้อุ้มไม้ครับ
โอ้สวยนะ
เห็ดไข่ขาวครับ เห็ดถ่านครับพี่น้องครับคือดอกใหญ่ครับแต่หลายตัวนั้นมันเฒ่าแล้ววะ
ได้อยู่
โอ้ย
ไม่โอ้ยสวยงาม
ยังแข็งๆอยู่
ขาวเลย
นี่ก้อนดอกนี้ไม่ทันเฒ่า ยังงามๆอยู่เลย
งาม
เห็ดถ่านครับพี่น้องครับ
ไม่ได้ละ
ท้องคือฮ้องจอกๆเนาะ
หิวแล้วเหรอ
ท้องฮ้องจอกๆอยู่ พอแล้วครับพี่น้องครับเห็ดหาดบ่นี่ครับ
เห็ดหาด
เห็ดหาดนี่แม่เราว่าเห็ดหาดเนาะครับเนาะแล้วก็พี่น้อง FC ก็คอมเมนต์บอกต้นนะครับว่าเห็ดหาดเวลาตัดมันสิมียางนี่ครับ ยางขาวๆย่อยออกมา
อันนั้นใช่ไหม
เป็นเห็ดหาดเอาไปนึ่งใส่เกลือครับเพิ่นว่าทางเหนือเพิ่นเอาไปนึ่งใส่เกลือกินว่าจั่งซี้ล่ะครับ แต่ต้นก็บ่เคยกินเนาะครับเนาะ นี่ก็สิเก็บไปลองกินเบิ่งครับเก็บลองไปนึ่งเบิ่งนะครับเนาะ เห็ดไข่เขียวครับเห็ดไข่เขียวตอนดอกแรกของมื้อนี้ครับ
เลยเด้อ
ค่าเคี่ยใหม่วะ <laughs> อันฝั่งนี้เห็ดไข่เขียวมันสิดอกบางๆเลยกัน พอเห็ดนาแลครับพี่น้องครับดอกบักใหญ่น้อยๆกันเนาะ แน่มาไกลๆว่าแม่นเห็ดอันไข่ขาวเลยที่แรก
อ้าวไม่ได้แล้ว
เป็นเชื้อรา
แต่ดอกมันแข็งนะ ดู
อ๋อเป็นราโอ้เสียดายครับพี่น้อง ดอกลางเลย ดอกลาง ได้อยู่ดอกลางแต่ว่าอันดอกนี้ก็สิบ่ได้ดอกครับ เป็นเชื้อราครับมันจะเสียดายครับพี่น้องเอาเห็ดเจือซะ พอตูมเห็ดไข่ขาวครับพี่น้องครับ ดอกตูมเนาะ พ้อเห็ดก่อแดงครับพี่น้องครับผมดอกนั้นมันดอกล้มแล้วนะครับจังไดก่อนแข็งบ่
ได้อยู่
เกิดยาวไปเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง เอาไปผัดน้ำมันหอยสู่กินอีกไอ้ก่อน
อ๋อ
มันนึ่งมันก็แซ่บอยู่เด้ครับ นี่ดอกนึงนี่ยังไข่เห็ดแล้ว
มีอีกมี เป็นไม้เป็นอยู่
มีบ่ข้างหน้าเฮา โอ้ยเห็นแดงๆว่ามันเห็ดก่อแดง ดอกอีหยังบุ มาออกยาวมาพี่ พ้อเห็ดก่อแดงครับพี่น้องครับนี่ หมูงามมาเป็นไรก่อน
ดอกสวย
ยังอีกดอกนึง เห็ดไข่โพนครับพี่น้องครับเห็ดไข่ขาว
ขาว
จูมงามๆเลย อีกจูมหนึ่งครับ จูมยังสีหลายก่อนเวลาไปผัดน้ำมันหอยมันสิเหมือนปึดๆๆๆดีนะ อีกก่อนอีกฝั่งหนึ่ง
ไข่เขียวใช่ไหม
อยู่โพนเดียวกันล่ะครับพี่น้องครับ
โอ้
3ดอก
ใหญ่เนาะ
นี่ครับเห็ดก่อแดงครับพี่น้องครับ ดอกขึ้นใหม่บ่ไหนก่อน ชุดใหม่ชุดใหม่มันดอกขึ้นใหม่มันแข็งมันบ่
แข็งแข็งอยู่
แข็งโป๊กเลย เห็ดก่อแดงชุดใหม่ออกอีกแล้วครับ เห็ดไข่เขียวครับพี่น้องครับ มาอีกโพนที่สองก็ขึ้นอ้อมโพนเลยหน่อยก่อนเนาะ กำลังจูมๆครับแสดงว่าฝั่งทางนี้บ่ทันมีคนเข้าครับพี่น้องนี่เลยก่อน
จูมเลย ก็ไข่ขาวนี่ไข่ขาว
เห็ดไข่ขาว ตำป่นให้ลุงนาคตำป่น ป่นกินกับลวกผักมื้อแลง เห็ดขาวดอกนี้ จูม
จูมน้อย
เห็ดก่อแดงไอ้ก่อนเห็ดก่อแดง ชุดใหม่ออกแล้วยังแข็งอยู่เลย
แข็ง แข็งอยู่ สวยนะ
เฮ็ดหยังไว้ก่อน
เห็ดก่อแดง
มาไอ้กรมาพอแล้วพอแล้ว
ที่ตรงนี้ก็มี
นะเฮ็ดอิหยังอยู่หั่น
เห็ดก่อแดง
เห็ดก่อแดงพี่มาเห็ดไข่กันนะ เห็ดไข่เขียวครับ
นี่
ใส่ ลืมหม่อง <laughs> ย่างกายแล้วก็สิลืมหม่องทีละ ถ้าเห็นแล้วมันถ้าบ่เก็บมันสิลืมหม่องอันนี้แม่นบ่
ไม่ได้นี่ โอ้
ดอกไง
แข็งนี่เลย
อุ้ยขา
ดู <laughs> ใหญ่มาก ก่อแดงดอกสวยๆมันน่าจะเกิดใหม่นะ แข็งอยู่เลย
อันนี้ชุดใหม่แม่ก่อน
นี่นี่ มีอีกมีอีกนี่
หมู่ขาแดงๆมันสิหึ่นหน่อยก่อน มันจะหึ่น
เห็นถูก
รู้จักไหมหึ่น
รู้จัก
ไม่รู้จัก สิอธิบายจังเลยล่ะคำว่าหึ่น มันจะเป็นรสชาติขิวๆ
ขมๆบ่
<laughs> มันจะเป็นยังไงล่ะพี่กรณ์อธิบายไม่ถูกไหมกลิ่นมันจะแบบฉุนๆบ่
อ๋อกินฉุน
กลิ่นฉุน รสชาติฉุนๆบ่โอ้ยอธิบายบ่ถูกเนาะ อันหึ่นภาษากลางว่าจังไดเนาะครับพี่น้อง <laughs> บอกต้นกันนะภาษากลางหึ่นนี่
นี่จ้ะ
ฮะ
ดอก
เลือกเอาดอกงามๆมันหลายตอนให้ดู
นี่ดอกนี้
นะโอ้ยเพิ่นก็มีเอาเก็บมาเลย
นี่ตรงนี้ก็มี
นะ เอาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ ดอกน้อย
ดอกน้อย
เป็นตาเสียดายหน่อยก่อนเนาะ บานเฒ่าเบิดครับพี่น้องเพิ่นทางเพิ่น
เอาได้อยู่
โอ้ ดอกแข็งเหมือนกัน
อีกดอก แข็งอยู่
อันนี้คือย่างไกลข้างในเท่าไหร่ก่อนเนาะ
เดินผ่าน
มีหม่องจอดรถคักๆแน่ๆครับพี่น้องครับดอกบักใหญ่นี่จะได้ย่างไกลเห็นบ่นั่น <laughs> ย่างไกลแต่เห็ด โอ้ยเนาะอยู่สองฝั่งข้างทางอันข้างถนนครับพี่น้อง
สองดอก ดอกสวยดอกสวยเนาะ เก็บไปเลย
ตูมเห็ดไข่ครับ ตูมเห็ดไข่ขาวครับนี่ ตูมเห็ดไข่ขาวแล้วครับพี่น้องครับอยู่ใกล้ๆกับปวกหัวซัน
สวยเนาะ
ดอกใหญ่หน่อยก่อนเนาะ
ดอกใหญ่
อันนี้ปวกหัวสั้นครับพี่น้องครับนี่ ใช่แหละคือบ่สั้น
มันไม่สั่น
<laughs> คือบ่สั้น บ่ทันสั้นครับพี่น้องครับ นั่นๆๆสั้นละสั้นละ เห็ดเผิงขานกยูงครับพี่น้องครับ ขาไอ้เพิ่น ตัดเลย เห็ดเผิงเหลืองครับนี่ แกงแซ่บแกงหวานนี่ก่อน
สามดอก
อันนี้มันต้นอีหยังน้อครับพี่น้องคือเป็นจอกหลอกดีแท้ คือจังคุ้นๆคือจังเคยเห็นในเจยและไทยนี่แหละ มันแม่นอันเดียวกันบ่ดอกครับนี่ เป็นจอกหลอกกันมากนี่ ออกหลายอยู่ครับ เห็ดก่อแดงครับดอกงามครับดอกนี้
หนัง
เอาเก็บ มันก็มีเรื่อยๆอยู่ดอกครับ เป็นยอดอ่อนนี่สวัสดีครับท่านไหนสวัสดีพี่น้องนี่ โอ้ย ก่อนเห็ดเผิ้งนะ
ไหน
นี่ แต่ว่ามันเฒ่า เห็ดผึ้ง แต่มันเฒ่าแล้ว เห็ดเผิ้งเหลือง ไอ้กรนะเบิ่งอันนี้ไอ้กร
หนึ่งดอก
ป๊าดพี่น้องครับจักว่าสิใส่คำว่าอีหยัง
โอ้ยเต็มเลย
เห็ดถ่าน เห็ดถ่านครับพุ่นอุ้ยแต่พ่อว่าเขาเจ้าเคลียร์หน่อยก่อนเนาะ พุ่นแม่โอ้ย
โอ้เต็มเลยนี่ เยอะอยู่
พุ่นน่ะออกไปฟังพุ่น
ไปนู่นด้านข้างให้คน
แต่ว่าอันเฮามาบ่ทันหรอกครับมันเฒ่าเฮาก็สิเลือกเอาแต่ดอกบ่ทันเฒ่าเนาะครับเนาะอุ้ยหน่อยก่อนสะอ่อนคัก
เต็มเลย นั่น
<laughs> ดอกบักใหญ่นึงครับพี่น้อง มาบ่ทันเพิ่นครับพี่น้องก็สิเลือกเอาแต่ดอกฮะ
มันจะมีอยู่
มันออกหลายอีดีก่อน ก่อนเดี๋ยวเอาแต่ดอกมันนั่น อันนี้แหละ
ได้อยู่
อันนี้ได้อยู่ดอก
เดี๋ยวนะ
อันเห็นกุมุมกิมิมขึ้นมาแม่นเบิดเลยครับพี่น้องพูดในก่อนตั้งคนบ่ทันแก่ก็มี นี่ก่อนมาเลือกเอาดอกขาวๆ เข้ามาบ่ทันเพิ่นมันเกิดจนว่าเฒ่า
มันเกิดกี่วันแล้วมัน
ว่าอยู่ห้อยกระเจ้าเคลียร์อีหยังบ่ได้แท้เคลียร์เห็ดถ่านนะก่อน
มันอยู่
พุ่นน่ะเกิดจนดินเพิ่ง
นั่นยังคาอยู่ข้างใต้
<laughs> บ่ มันนั่น
มันดันอยู่ด้วย
โอ้ยพี่น้องครับ นี่แหม่ ที่จริงมันก็ได้อยู่นะไอ้ก่อนมันก็ดอกอันนี้อยู่ แต่ว่าเฮาก็บ่มีแนวใส่แหมว่าแม่นหยังดอกจะเบิ่ง <laughs> ตามันสิหล่นแล้วสิเลือกเอาดอกงามๆมัน
นู่นดูดอกนู่น
มันยังแข็งหน่อยก่อนเนาะ
แข็งอยู่ เนอะ
โอ้ยพุ่นน่ะโอ้ยคือเสียดายแท้ไอ้ก่อน เอาก็มาพ้อตอนเฮาสิออกรถเอาโลดเนาะเอ้ยพี่น้องอยากให้พี่น้องมาเบิ่งเกิดเป็นดงเลยเอาให้ก่อน
น่าจะเอาไป
จับ
มีสองดอกโอ้โห
พุ่นน่ะ เอ้ยนี่ล่ะงามๆดอกงามอยู่เอาเลย
หวาย
อื้อหือ
ดอกอยู่ดอกนึง
อื้อหือ ออกหลายแห้งครับพี่น้องเดี๋ยวต้นกับไปก่อนเอาอันเห็ดไปไว้ก่อนนะครับเนาะบ่คิดว่าสิมาพ้อดงเห็ดถ่าน ออกจนว่าอันดินเพิ่งดินปีนไปได้ก่อน <laughs> ว่าไปไว้รถก่อนปะ เห็ดไก่ขาวครับ
ดอกตูม ยังแข็งอยู่ มีอีกดอกหนึ่ง
เข้าไปบ่ได้เด้อครับพี่น้อง มีแต่หนาม
สองดอก
ออกไปรถแล้วครับพี่น้องครับ เอาเห็ดไปไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกคลิปที่ 2 ครับ อ้ายกรลาวอันนี้เห็ดครับ ลาวว่ามาอีกบ่ มาอีกบ่อยู่ เห็ดมันออกหลาย เห็ดถ่านนะพี่น้อง ออกเป็นเวิ้งๆ ออกจนว่าดินปีนดินเพิงอยู่ อุ้ย เดี๋ยวคลิปหน้าสิพามาเบิ่งครับพี่น้อง ออกหลายแฮงอีหลีหน่อยก่อน เนี่ยไปใส่มีแต่เห็ดถ่านครับ เดี๋ยวสิมาเลือกเอาดอกงามๆมันครับ ลักษณะป่าคล้ายๆกับอันทางชัยภูมิหน่อยก่อนเนาะ เห็นไหม ป่าสิมีหญ้าแบบนี้นำเนาะ คล้ายๆจั่งอยู่ทางป่าชัยภูมิเลย เห็ดไข่ขาวครับ แนมมาเห็นแต่ตุ่มๆอยู่แต่ล่าง เห็นไหมกัน นั่นแหละ ออกป่าแล้วครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นผลงานเฮานะครับเนาะ มื้อนี้
พูนเลย
พูนกะต่า ทั้งล่างกะสารพัดเห็ดตามในคลิปเลยเด้อครับพี่น้องครับ อยู่ท้ายๆก็สิเป็นเห็ดถ่านเนาะครับเนาะ กะเก็บบ่ทันเบิดดอกครับพี่น้องครับ เดี๋ยวต้นสิเอามาไว้รถก่อน แล้วก็สิเข้าไปอีกเนาะครับเนาะ มื้อนี้เอาตะกร้ามาอันเดียวหน่อยก่อน เพราะว่าเป็นป่าใหม่นะครับ ป่าทางนี้นั่นต้นบ่เคยมาเลยครับ อันพิกัดหมายป่ามื้อนี้ก็อยู่บ้านขวาวเด้อครับ บ้านขวาว ตำบลหนองฮี อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ มันมีหลายโคก หลายป่า หลายดอนหน่อยก่อน หลายหม่อง จักสิไปอัน
ป่าเยอะ
ป่ามันหลายนะครับ จักสิไปเข้าทางใดเนี่ย อันนี้ก็ป่าบักใหญ่หนึ่ง เข้ามาก็ย่างบ่ทันได้อันนี้ปานใดอยู่ <laughs> เห็ดมันออกก็ออกหลายอยู่ครับพี่น้องครับนี่ จักสิเข้าไปใหม่ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชมคลิป ที่เข้ามาย่างป่าเป็นหมู่ต้นกับอ้ายกรครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงครับ ร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปครับ ฝากเป็นกำลังใจติดตามช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook ให้ต้นกับอ้ายกรด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ